ค่ะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตงานช่วงบ่ายเด้อค่ะ เป็นแผนกต่อค่ะ แผนกต่อวงจรไฟฟ้า ช่วงนี้พิณเราก็สิเร่งต่อวงจรแหน่จักหน่อย เพราะต้องส่งให้ขานำ ส่งให้ลูกค้าที่สั่งเข้ามานำนะคะ ก็สิพยายามเร่งให้ไวแล้วก็ให้งานออกมาเรียบร้อยเด้อค่ะ ค่ะนี่ก็แผนกต่อก็อยู่พร้อมเพรียงกันเลย อันนี้ก็ออเดอร์ของ Shopee นะคะ อันนี้โป่งน้อย
เบิ่งง่ายๆ
พิณโปร่งไฟฟ้าไม้ประดู่เล็ก แบบหนึ่ง single coil ค่ะ อันนี้ก็พิณโปร่งไฟฟ้าเล็กไม้ประดู่ รับรองคุณภาพของพิณร้อยเอ็ดก็มีแต่คุณภาพสูง คุณภาพดีเด้อค่ะ อุปกรณ์ก็ใช้ของคุณภาพสูง ราคาสามารถจับต้องได้